ความจริงแล้วเนี่ยยังขาดอยู่คำเดียว ว่าอยากจะแก้รัฐธรรมนูญมาตราเดียว ห้ามทักษิณเล่นการเมืองเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมจำเป็นที่จะต้อง ยุบสภา เพราะว่าอำนาจ อธิปไตย เป็นของปวงชน โดยปวงชนเพื่อปวงชน ผมยังถือว่าการสอบถามประชาชนคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด ประชาชนจะบอกว่า เชื่อ คือฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยต้องไปฟ้องประชาชน ไปฟ้องเลย ว่าเนี่ยไม่ดี โลกาภิวัตน์เนี่ยไม่ดี ประเทศไทยควรปิดตัวเองได้แล้ว กางมุ้งครอบซะไม่ใช่ไปบอกว่าประชาชนรากหญ้าไม่ฉลาด เพราะฉะนั้นผมจะตัดสินใจแทนประชาชน อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรมทางระบอบประชาธิปไตย
คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขอยืนยันว่า ไม่มีเจตนาจะเข้ามาเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินเสียเอง และจะคืนอำนาจการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กลับคืนสู่ปวงชนชาวไทยโดยเร็วที่สุด จึงใคร่ขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน ให้ตั้งมั่นอยู่ในความสงบ และสนับสนุนให้การดำเนินการบรรลุเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ต่อไป
ค่ำคืน สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นครั้งแรกของการเมืองไทยในรอบ สิบห้า ปี ที่ต้องกลับมาสู่วงจรอุบาทด้วยการรัฐประหาร ล้มกติกาประชาธิปไตยอีกครั้ง การยึดอำนาจรัฐประหารในครั้งนั้น เป็นการฉวยจังหวะที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตร กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกา เพื่อเข้าร่วมการประชุมขององค์การสหประชาชาติ และการยึดอำนาจในครั้งนั้นทำให้การเมืองไทยจนถึงทุกวันนี้ต้องถอยหลังอย่างมาก
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือการติดตามคณะของพลเอกเรืองโรจน์มหาสรานนท์ผู้บัญชาการฐานสูงสุดพลเอกสนธิบุญยรัตน์กรินผู้บัญชาการฐานบกพลเรือเอกสถิรพันธ์เกยานนท์ผู้บัญชาการทหารเรือและพลอากาศเอกชลิตพุกผาสุขผู้บัญชาการฐานอากาศที่เดินทางจากประตูถนนราชวิถีเข้าสู่พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้บัญชาการฐานบกและผู้บัญชาการเหล่าทัพเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อกราบบังคมทูลถวายรายงานถึงสถานการณ์บ้านเมืองและการเข้ามาปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ขออนุญาตเรียนถามนิดนึงฮะ ตอนนี้ประชาชนสงสัยกันมากว่าใครอยู่เบื้องหลังในการยึดอำนาจของท่าน เพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านเคยพูดอยู่ตลอดเวลาว่าทหารจะไม่ทำการปฏิวัติยึดอำนาจครับ
เออ สิ่งที่เราตัดสินใจนะครับมันเป็นสถานการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้น เป็นตัวกำหนดให้เราจะต้องปฏิบัติครับคงคงไม่มีใครมาชี้นำเรา แล้วก็บอกแล้วว่าเราดู เสียงของประชาชนเป็นหลักครับสำหรับ ท่านนายกทักษิณนะครับ ยังไงก็ตามท่านก็เป็นคนไทยครับ ก็คงไม่มีเป็นอย่างอื่นนอกจากว่า เราในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันแล้วก็ คงไม่มีปัญหาอะไรครับ เราเหมือนพี่น้องกันนะ
ที่ทำให้ท่านตัดสินใจทำการครั้งนี้ค่ะ
คงประมาณสองวันนะครับ ส่วนเหตุผลนั้นก็คงไปตามที่ได้เรียนให้ทราบไปแล้ว ท่านคงเห็นว่า ปัญหาต่างๆที่ผ่านมานั้นการแก้ปัญหานั้นมันเป็นไปด้วยความยากเย็นและล่าช้า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงเกิดจาก การเปลี่ยนแปลงจากระบอบประชาธิปไตยปลอมๆมาเป็นเผด็จการทุนนิยม การจะนำพามาสู่ประชาธิปไตย อยากยังเป็นที่เราต้องการนั้นคงไม่ง่ายนัก เพราะว่าได้มีการปลูกฝังรากลึกไว้นานแล้ว ยืนยันได้ว่าเราใช้เวลาแค่สิบสองวันนะครับเราได้คืน ประชาธิปไตยให้กับประชาชน ให้กับการบริหารโดยรัฐบาล
ผมอยู่ตรงนั้นผมทำท่าไม่ดีผมจะให้ประกาศเพราะผมเห็นละวันที่ประชุมครม.วันนั้นเนี่ยผมก็นั่งฟังดูอาการไม่ค่อยดีไปผมก็จะสั่งให้เกิดประวัติประกาศภาวะฉุกเฉินคนของผมสองคนเนี่ยไปตามหารัฐมนตรีกลาโหมคือพลเอกธรรมรัตน์วันนั้นรัฐมนตรีกลาโหมผมถูกพาไปซ่อนที่ไหนก็ไม่รู้สองคนนี้ก็ไม่กล้าตัดสินใจก็เลยช้าไปไปประกาศได้ครึ่งเดียวมิ่งขวัญถูกจี้เลยถ้าผมกลับเข้าเมืองไทยแล้วก็เสร็จผมแน่ผมไม่ค่อยกลัวอะไร ผมโดนลอบยิงมาตั้งหลายครั้งไม่ตายไม่กลัว
เราเดินมาเกี่ยวกับระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเท่ากับว่าสิบห้าก้าวแล้วหรือสิบห้าปีแล้วเนี่ย ถ้าปล่อยต่อไปอีกเนี่ยมันจะเดินถอยหลังถ้าเผื่อเรามาเสียเวลาตรงนี้สักปีหนึ่งเราจะเดินต่อจากก้าวที่สิบห้าไปก้าวที่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าและจะไปอย่างถาวร ถ้า ปล่อยให้สถานการณ์มันเลยไปถึงจุดตรงนั้นแล้ว ประชาชน ทั้งประเทศจะมีการ ต่อสู้กันถึงขั้นนองเลือดค่อนข้างมาก ทาง คณะปฏิรูปได้ทราบข่าวสารนี้ล่วงหน้าประมาณสามวัน และเห็นว่าถ้าปล่อยให้สถานการณ์นี้มันเดินไปถึงจุดนั้นมันคงไม่ได้เราก็ถึงทำการปฏิรูปในวันที่สิบเก้า
รัฐประหาร สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สื่อมวลชนบางสำนักถึงขั้นยกย่องว่าเป็นการรัฐประหารที่คลาสสิก เพราะจบลงด้วยการไม่เสียเลือดเนื้อ แต่หารู้ไม่ว่าการยึดอำนาจ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั้นไม่ได้ทำให้ความขัดแย้งจบลง แต่กลับสร้างความขัดแย้งเพิ่มยิ่งขึ้น จนทำให้ประชาชนแบ่งขั้วเลือกข้างกันเป็นสองฝ่าย และนั่นก็ทำให้ผู้นำเหล่าทัพรุ่นต่อมา มองว่าการรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นการรัฐประหารเสียของหรือของเสีย และหาจังหวะวันวอเวลานอที่เหมาะสม เพื่อเข้ายึดอำนาจซ้ำสองอีกครั้ง
เมื่อกี้นี้พี่น้องครับ ตอนที่ผมขึ้นมาเวที ผมคอตันน้ำตาคอเบ้า ซึ้งใจท่านครับ ซึ้งใจจริงๆ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ คนที่น้ำตาคอเบ้าและซึ้งใจเป็นนี่เผด็จการไม่เป็นแน่นอน ผมไม่ต้องการที่จะไปทำร้ายใคร แต่ผมต้องการขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าครับ